สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ หกดาบนะคะ และเป็นไพ่ชาริออต ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกค่ะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมบางคน สร้างครอบครัวแล้วแหละเนาะ แต่ว่า ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันมีทั้งปัญหา มีทั้งภาระความรับผิดชอบต่างๆ ที่ ที่พอลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ มัน เรือลำนี้มัน มันไปกลางแม่น้ำแล้วอ่ะ นึกออกปะ มันยากที่จะลง มันยากที่จะออกจากเรือลำนี้ ทั้งๆที่พอไปถึงกลางแม่น้ำแล้วเรือลำนี้ก็มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ผุพังบ้าง เป็นรูรั่วบ้างนะคะ แต่ก็ยังต้องประคับประคองไป แต่ก็ยังคงต้องอยู่กันต่อไปจนกว่าจะถึงฝั่ง แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะคุยกับต่างชาติต่างศาสนาเนาะ ซึ่งมันก็มีปัญหา ถามว่ามันเป็นปัญหาไหม มันเป็นอุปสรรคมากกว่านะคะ ใน ในเรื่องราวของเชื้อชาติศาสนา เอ ความนับถือประเพณีอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะต่างแตกต่างนะคะอืมซึ่งบางครั้งบางทีก็รู้สึกอึดอัด บางครั้งบางทีก็รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปรับตัวยากก็มีนะคะบางคนก็คุยกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ เด็กถือดาบนะคะโอ้ สิบ ไม้เท้าค่ะ และไพ่เดอะฟูลชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะในส่วนของ สถานการณ์ต่างๆบรรยากาศในความสัมพันธ์หรือสถานการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมไพ่บอกว่ามีโอกาสที่ มันจะเหนื่อยล้ากันทั้งคู่แล้วมันจะเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องราวของคำพูดหรืออาจจะมีการแบบปะทะอารมณ์ปะทะคำพูดกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ มี ความ เขาเรียกว่าอะไรอะความขุ่นมัวในใจ นะคะมีความเหนื่อยมีความหนัก ซึ่ง อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะมันเป็นชนวนในการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดขึ้นได้เนาะในช่วงเดือนกรกฎาคมดังนั้นไพ่บอกว่าต้องใจเย็น นะคะทะเลาะไม่ได้อารมณ์ร้อนไม่ได้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะมันจะทำให้เกิดบาดแผลเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นในในในตามหน้าไพ่มันยังมันยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเดินจาก ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลา หรือหยุดความสัมพันธ์มันยังได้ไปต่อแต่ว่าถ้าหากว่าการไปต่อนั้น มันมีแผลขึ้นมา มันก็จะไปต่อแบบ ทุลักทุเลนึกออกปะ เออเนาะประมาณนี้ซึ่งไมค์บอกว่าซึ่งไมค์มองว่าไพ่อะขึ้นมาเตือนนะไพ่ขึ้นมาเตือนอะให้ให้ให้เย็นลง ระงับอารมณ์ นะคะใช้เหตุและผลในการพูดคุยระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง นะคะอืม ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือเอ่อ เหตุการณ์นะคะ หรือ สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า ใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุลม กับคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของธาตุลมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น มาดูกันค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ เก้าถ้วยนะคะ Temperance ค่ะ และเป็นไพ่สองไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตามหน้าไพ่อะ ไมมองว่าตัวคุณน่ะ คิดว่าคุณ คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันต้อง ต้องอาศัยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้าหากันเยอะมากๆ ซึ่งคุณก็รู้สึกได้ว่า ว่ามันมีความต่าง เราต้อง เราต้องปรับอะ เยอะมากๆเลยนะคะ อืม แต่ตัวคุณน่ะ ก็ ก็ยังอยากที่จะพยายาม ยังอยากที่จะเข้าใจ ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน มันเหมือนกับว่ามันต้องใช้เวลาจริงๆอะค่ะ อืม ซึ่งคุณมองว่าถ้าหากว่า คุณและเขามีความพยายามในการไปต่อหรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการทำความรู้จักกันมากพอนะคะ เวลาที่ มากพอที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าเข้าอกเข้าใจกันได้ คุณก็คิดว่ากับคนคนนี้ก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม มาดูกันค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Lover ค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ห้าดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เขา มอง ว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาได้เจอคนที่เขาชอบ คุณคือคนที่เขาชอบตรงใจตรงสเปคทุกอย่าง แต่ในความชอบนั้น ในความตรงใจตรงสเปคนั้น มันก็มีความต่างหรือมีช่องว่าง ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเช่นเดียวกัน แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ เขาก็อยากที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ไปเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ ไพ่ Magician ค่ะ และเป็นไพ่โอเค แปดไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังจะต้องผ่านความคิด ผ่านการสื่อสาร ผ่านการพูดคุยปรับความเข้าใจเข้าหากัน เจอกันตรงกลางค่ะ แล้วก็น่าจะมีการพูดคุยเพื่อที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นั้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่สามดาบนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ไพ่สิบอ่าไม่จะบอกว่าสิบถ้วยไม่ใช่ไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่สิบเหรียญและไพ่คิงถือถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ตามหน้าไพ่ไพ่บอกว่าปัญหาต่างๆเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์อย่ามองข้าม นะคะ อย่ามองข้ามเนาะ ถ้าหากว่าขาดประสบการณ์ ต้องการคำแนะนำคุณสามารถปรึกษาครอบครัวได้ ปรึกษาคนที่คุณไว้ใจเหมือนครอบครัวได้นะคะ แล้วก็แชร์สิ่งที่ค้างคาในใจ อย่าปิดบัง อย่าซ่อนเร้น มีอะไรให้พูดให้สื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะคะ พร้อมกับ คิดก่อนพูดด้วยนะคะ ชาวธาตุลมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ